สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันนะครับคลิปนี้ก็เป็นดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจในทุกรูปแบบที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นเป็น พยากรณ์ดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ อ่านออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ท่าน ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญนะครับแล้วก็ The Emperor แล้วก็ Queen of Cups นะครับ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็มีความราบรื่นมั่นคง เป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็มีการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับอะไรที่เพียรพยายามลงทุนเอาไว้ลงทุนลงแรงก็กำลังรอผลประโยชน์รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับที่จะเกิดขึ้น งานที่โดดเด่นของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าเป็นงานที่ทำอยู่กับบ้านนะครับหรือว่างานที่ให้การดูแลในเรื่องของความรัก การดูแลในเรื่องของที่พักนะครับ การ ที่อยู่ที่อาศัยเกี่ยวกับบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์หรือสถานที่ที่เป็นที่พัก ผ่อน ก็เป็น งานกิจการที่มีความเติบโตได้ด้วยดีนะครับก็มีความมั่นคงโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานในวันนี้นะครับก็ จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่วันนี้คอยดูแลเอาใจใส่ เกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ในบ้านในวันนี้ให้เป็นไปอย่าง มีความสุขอย่างมั่นคงด้วยความเอาใจใส่ดูแลคนภายในบ้านในครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับบางคนก็อาจจะมีการทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วอนาคตนั้นอาจจะสร้างผลรายได้ผลผลิตให้เกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนเรื่องการเงินในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์ก็มีเงินเข้ามาอย่างมั่นคงดีนะครับบางท่านนั้นก็มีเงินหลั่งไหลมาจากต่างประเทศที่มีเข้ามาให้ได้รับ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานนะครับที่มีเข้ามาให้ได้รับในวันนี้บางท่านนั้นก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้น นะครับ จากการ เลื่อนขั้นเงินเดือนให้เกิดขึ้น บางคนก็ได้รับผลผลิตจากการลงทุนลงแรงเอาไว้ที่เกิดผลประโยชน์ผลผลิตผล รายรับให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแต่หลังอาญาอย่างไรวันนี้รายจ่ายของชาววันอาทิตย์นั้นก็ มีใช้จ่าย ที่อาจจะมีการเข้าสังคม การเข้าร่วมสังสรรค์ ตามก็ทำให้เกิดรายจ่ายเกิดขึ้นพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดถ้าหากว่ายังใช้ชีวิตแบบในเรื่องของการเก็บตัวเงียบๆไม่ค่อยออกสังคมไม่ค่อยพบปะผู้คนนะครับก็ความรักก็ยังเจอยากนะครับ นอกจากว่าจะได้ออกพบเจอผู้คนบ้างนะครับพบผู้คนมากมายหลายตาก็อาจจะทำให้ได้พบเจอรักเกิดขึ้นนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับความรักก็มีความมั่นคงที่ดีนะครับมีความดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปราบรื่นด้วยดีนะครับแต่ก็อาจจะ ไม่ค่อยมีความหวานไม่ค่อยมีความเป็นโรแมนติกอะไรมากมายนักนะครับในวันนี้แต่ก็เป็นความรักที่การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ด้วยดีนะครับบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์น้อยๆบาง นิดๆเกิดขึ้นในใจบ้างนะครับอันนี้ก็ ดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงนะครับอย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกน้อยใจเสียใจเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ Seven of Wands 7 ไม้เท้านะครับ The High Priestess และก็ The Moon นะครับ วันนี้ชาววันจันทร์อาจจะมี เรื่องของความคิดกังวลความวิตกกังวลกับการงานที่ได้เพียรพยายามในการต่อสู้ ที่พยายามมานะครับที่ยังไม่รู้ผลลัพธ์ว่าจะออกมาในทิศทางใดนะครับซึ่งอาจจะสร้างความกังวลสร้างความวิตกให้เกิดขึ้นในเรื่องของการงานให้กับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม การงานการต่อสู้ความเพียรพยายามของชาววันจันทร์นั้นก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใดนะครับก็มีความพยายามเพียรพยายามทุ่มทั้งแรงกายและแรงใจ ที่จะ คว้าชัยชนะให้เกิดผลสำเร็จในเรื่องของการงานให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามบางทีบางเรื่องบางสถานการณ์ของการงานที่ มีเข้ามาที่ไม่มีความกระจ่างชัดในเรื่องของการงานก็อาจจะสร้างความ วิตกกังวลให้เกิดขึ้นในกับชาววันจันทร์ได้ในวันนี้นะครับก็ บางทีก็อาจจะคิดเกินเหตุไปก็ได้อันนี้ก็ต้องใช้จิตใจพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับบางท่านก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ ในการปรวนแปรที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับที่ทำให้การงานนั้นอาจจะมีเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับอันนี้ก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับเพื่อให้คนรอบข้างนั้นก็ ไปในทิศทางที่ถูกต้องตามความคิดของเราด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับวันนี้ก็จะมี เรื่องของการใช้จ่ายพอสมควรนะครับที่อาจจะ ใช้จ่ายในเรื่องของความสวยความงามให้กับตัวเองนะครับหรือการใช้จ่ายที่ตนเองปรารถนาก็เป็นการจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบจ่ายใช้จ่ายแบบสบายสบายตามที่ใจปรารถนาอยากจะใช้อยากจะจ่ายนะครับบางคนมีเงินก้อนแบบลับๆที่มีผู้อุปถัมภ์เข้ามาให้ได้รับนะครับด้วยเสน่หา ที่มีนะครับแต่วันนี้อย่างไรก็ตามชาววันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินและทรัพย์สินด้วยนะครับที่บางทีอาจจะมีใครเข้ามา คิดไม่ดีหวังที่จะ กอบโกย ผลประโยชน์ของท่านในเรื่องเงินทองทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีท่านอาจจะต้องสูญเสียเงินโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้อันนี้ก็ต้องให้มีความรอบคอบในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะครับในวันนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ก็อาจจะมีความคิดกังวลสับสนกับเรื่องของความรักนะครับที่อาจจะยังมีความกล้ากลัวกลัวอยู่ มีการคิดวนเวียนอยู่ในใจนะครับกลัวรักไม่จริงแท้แน่นอนกลัวจะถูกหลอกกลัวจะเกิดความผิดหวังขึ้นในความรักนะครับหรือกลัวว่าจะไปเป็นตัวสำรองของใครเข้าอันนี้ก็มีการคิดกังวลซ้ำๆเดิมๆอยู่ในใจนะครับสำหรับคนที่ เป็นโสดนะครับหรือบางทีอาจจะไปเจอรักที่มีคู่แข่งที่จะต้องใช้ความเพียรพยายามในการที่จะคว้าใจของเขามาครอบครองนะครับก็ต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับถ้าเจอสถานการณ์รักที่มีคู่แข่งนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาอาจจะทำให้เกิดความคิดกังวลไปต่างๆนานานะครับบางทีเรื่องอาจจะ ไม่ได้เกิดนะครับที่ เข้ามา อาจจะทำให้เกิดความคิดความระแวงขึ้นนะครับหรือบางที ในเรื่องของอารมณ์ปรวนแปรของ จิตใจที่เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับที่บางทีทำให้คู่รักของเรานั้นอาจจะ ตามอารมณ์เราไม่ทันปรับตัวตามอารมณ์เราไม่ทันก็อาจจะเป็นปัญหาให้เกิดการ ปากมีเสียงเกิดขึ้นได้นี่ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์ มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ The Devil นะครับแล้วก็ Four of Wands สี่ไม้เท้าแล้วก็ Death นะครับการงานของชาว วันอังคารวันนี้นะครับการทำงานที่มีการทุ่มเท มีความ เอาใจใส่แบบลุ่มหลงหรือพัวพันอย่างเอาจริงเอาจังนะครับก็ บางเวลานั้น งานหมดเวลางานหมดแล้วก็อาจจะมีการทุ่มเทในเรื่องของการงานเอาเวลาส่วนตัวเข้าไปใช้ นะครับหรือบางคนก็จะการที่ทำงาน แล้วก็มีปัญหามีศัตรูขึ้นในเรื่องของการงานก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานได้นะครับก็อาจจะมีการ จบยุติในงานที่ทำประจำสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะมีการออกจากงาน ที่ทำอยู่ก็ได้นะครับที่อาจจะ เลิกงานเก่าที่ทำด้วยความกดดันบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาก็อาจจะ ลาออกจากงานก็มาสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวในการเปิดกิจการเล็กๆขึ้นเพื่อสร้าง อนาคตในครอบครัวธุรกิจเล็กๆที่ให้มีความมั่นคงที่จะสร้างความเติบโตให้เกิดขึ้นในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับ บางคนก็จะมีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางในเรื่องของการงานนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนหรือบางทีอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศได้ด้วยในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงิน ที่เกิดขึ้นอย่างมั่นคงจากความสำเร็จของการงานนะครับก็ได้รับเข้ามาอย่างถาวรมีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัว นะครับการใช้จ่ายที่อาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวที่อาจจะค่อนข้างมากหรือว่าบางทีก็มีการใช้จ่าย เป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองดังใจปรารถนาก็อาจจะมากสักหน่อยนะครับ ก็ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่เข้ามาแบบไม่พึงประสงค์ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไร ในการใช้จ่ายหรือเงินที่ได้รับเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังให้มีความรอบคอบไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดวันนี้ก็ยังหาคู่ยากนะครับที่อาจจะพบเจอ คนที่รักที่ถูกใจยากนะครับที่เข้ามาก็อาจจะเป็นแค่เข้ามาลุ่มหลงแค่ ด้วย ความ เสน่หาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้นะครับ หรือ พบเจอแต่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้เป็นความรักที่จะเป็นคู่รักเป็นแฟนกันได้อย่างจริงจัง ที่ดีได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ วันนี้ก็ อาจจะมีการขาดความสุขลงไปบ้างนะครับที่อาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจขึ้นนะครับนี่เป็นบางคู่นะครับที่ บางคู่ก็นั้นอาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของภารกิจการงานนะครับที่วันนี้อาจจะต้องทำให้มีการห่างเหินกัน นะครับเพราะบางคนอาจจะต้องเดินทางไปรับภาระหน้าที่ในทางถิ่นต่างแดนก็จะทำให้มีการห่างเหิน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่คลุกคลีกันนะครับส่วนคู่ที่ อยู่ด้วยกันคลุกคลีอยู่ ในบ้านด้วยกันก็ มีการดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความผูกพันด้วยความเสน่หาต่อกันและกันก็ทำให้เกิดความสุขเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับ Justice แล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับ การงานของชาววันพุธกลางวัน นะครับในวันนี้อะไรที่ได้มีการคิดมองถึงอนาคตในเรื่องของการงานนั้นก็อาจจะได้นำมา สร้างให้เกิดเป็นงานเป็น โปรเจกต์ขึ้นนะครับที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนั้นมาก่อนนะครับแต่ก็ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นมาด้วยความเหมาะสมด้วยความถูกต้องนะครับ บางคนในวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่จะ ร่วมทำสัญญาในการที่จะ ร่วมหุ้นลงทุนในเรื่องของการงานมีการตกลงปรงใจในการที่จะดำเนินการในเรื่องของ ธุรกิจการงานอาจจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานในวันนี้ก็อาจจะมีการ ดูแลในเรื่องของ ลูกหลานบริวารหรือคนในครอบครัวให้เป็นไปอย่าง มีความสุขด้วยความเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับการดูแล บุตรหลานบริวารที่ อยู่ในครอบครัวให้มีความสุขนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ การเงินนั้นก็จะเกิดขึ้นอย่างถูกต้องนะครับมีเงินเข้ามาอย่างตรงไปตรงมาอย่าง เที่ยงธรรม การทำงานเหนื่อย มากเงินก็จะได้รับเข้ามาอย่างสมค่า ค่าเหนื่อยค่าแรงที่จะได้รับนะครับด้วยความรู้ด้วยความสามารถที่ตนเองมีอยู่ก็ทำให้เกิดรายได้ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบ กับใครที่อาจจะเข้ามาทำให้รู้สึกเกิดความหวั่นไหวในจิตใจได้ในวันนี้นะครับบางคนนั้น จะไปเที่ยวพักผ่อนใน ก็อาจจะไปเจอใครเข้าที่อาจจะเข้ามามอบหัวใจ ให้เกิดความรู้สึกดีๆในวันนี้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่ คนรักก็มีความสดชื่น ละมุนละไมที่อาจจะวันนี้ดูเหมือนว่าคนรักนั้นจะดูเหมือนมีความเป็นเด็กขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะทำให้เกิด ความรู้สึกดีๆมีความสดชื่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เกิดขึ้นนะครับส่วนคนที่คู่ที่มีความปรารถนาที่จะมีบุตรมีทายาทนะครับวันนี้ก็จะ มีข่าวดีๆในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่นกันนะครับก็อาจจะเป็นข่าวดีๆในเรื่องของการมีบุตรมีทายาทนะครับก็ขอให้ชาววัน พุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ The Empress Temperance The Tower การงานของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับการงานก็มีความมั่นคงที่ดีนะครับมีความเติบโตก้าวหน้า อย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการ ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงานที่ดีวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในเรื่องของการงานนะครับบางท่านอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรืออาจจะมีการจัดเปลี่ยนปรับปรุงในที่ทำงาน ในเรื่องของห้อง ทำงานหรือโต๊ะทำงานเพื่อให้เกิดความเหมาะสมให้ดูเป็น ความเป็น ฮวงจุ้ยที่ดีนะครับก็จะมีการจัดปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงาน นะครับที่อาจจะ มีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการทำงานในวันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการ เกี่ยวกับอารมณ์การทำงานนะครับที่บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้นะครับที่อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบางที เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับอันนี้ก็ต้องตั้งสติและก็รับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับส่วน ใครที่ไม่ทำงานก็อาจจะมีการดูแลเอาใจใส่เป็นพ่อบ้านที่ดีแม่บ้านที่ดีนะครับที่จะมีการ ดูแลในเรื่องของ คนในบ้านในครอบครัวให้มีความสุขนะครับแต่ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ในครอบครัวเกิดขึ้นก็ได้อันนี้นะครับก็ต้อง ระมัดระวังด้วยบางทีสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดเมื่อควบคุมไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับวันนี้การเงินที่ ได้เข้ามาไม่ว่าจะ ได้มามากก็ตามนะครับในวันนี้แต่รายจ่ายก็ อาจจะต้องมีรายจ่ายจำเป็นที่จะให้จ่ายออกไปนะครับก็ระมัดระวังด้วยบางทีสถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินที่เรา อาจจะควบคุมไม่ได้นะครับอาจจะใช้จ่ายเกินไปก็อาจจะทำให้เงินนั้นออกไปมากด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้อง วางระบบระเบียบในการ ใช้จ่ายเงินพอสมควรนะครับจะได้อยู่ในการควบคุมที่ดีของเรานะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดก็อาจจะได้เจอ สิ่งที่กดดันเข้ามานะครับที่อาจจะทำให้เกิดความผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หากว่าใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่นะครับกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บาง ครั้งก็อาจจะมีการผิดใจกันกับคู่ครองเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าความรักที่ เป็นอยู่อาจจะมีความมั่นคงก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในวันนี้ ที่บางทีสถานการณ์ ที่ความรักที่เคยทนุถนอมมาด้วย ความอบอุ่นที่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดหรืออยู่เหนือการควบคุมของเราได้ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหาได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ King of Pentacles Three of Swords 3 ดาบนะครับแล้วก็ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้าการงานของชาววันพฤหัสบดีวันนี้นะครับก็ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับจับทำอะไรก็ราบรื่นด้วยดีมักจะมองการไกลเสมอนะครับทั้งในระยะใกล้และระยะไกลนะครับที่จะให้เกิดผลประโยชน์แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันนี้บางทีการงานอาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นที่จะไม่ต้องเร่งรีบเร่งด่วนในการแก้ไขกับอุปสรรคปัญหาที่จะมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างในที่ทำงานหรือเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับในเรื่องคำพูดคำจาในเรื่องของการ ทำงานที่บางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาสร้างความหงุดหงิดใจให้เกิดขึ้นให้กระทบกระเทือนกระทั่งกันได้ระหว่างเพื่อนร่วมงาน นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะครับในวันนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาววันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีก็จะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะครับในวันนี้ที่บางทีอาจจะพบเจอมิจฉาชีพก็ได้หรือผู้ที่ไม่ประสงค์ดีที่อาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้จะทำอะไรในเรื่องของการเงินก็ต้องใคร่ครวญ พินิจถึงความถูกต้องความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นได้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนโสดวันนี้ก็จะได้พบรักเกิดขึ้นนะครับและก็อาจจะจำเป็นต้องตะลุย เดิน ต่างจีบนะครับ หรืออาจจะมีใครเข้ามาที่เป็นแบบจีบรุกหนักนะครับหรือบางคนก็จะเป็น แบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเข้ามา ผัวพัน นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีอาจจะไปเจอผู้ที่เขามีเจ้าของมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนความใจร้อนนะครับที่อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับที่อาจจะโกรธกันง่ายนะครับแต่ก็อาจจะเป็นเพียงการทะเลาะกัน ธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับบางคู่นะครับส่วนบางคู่นั้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่มีอยู่นะครับก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็เป็นการจัดร่วมทริปดีๆในการที่จะสานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ Eight of Pentacles 1 เหรียญนะครับ The Magician แล้วก็ Strength นะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆในการที่จะได้แสดงความสามารถแสดงฝีมือให้เห็นนะครับแล้วก็จะได้รับการยอมรับที่ดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาให้กับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับบางคนก็จะมีการได้รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในวันนี้ด้วยความรู้ความสามารถก็สร้างเงินสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นบางท่านกับการที่มีวาจาที่ดีนะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับก็การเงินวันนี้ก็มีความคล่องตัว บางท่านมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้ามาให้ได้รับด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนโสดก็ยังหาคู่ยากนะครับที่อาจจะมีการเลือกเยอะนะครับไม่ว่าจะมีการพบหน้าพบตาผู้คนมากมายก็ตามนะครับ จึงอาจจะไม่ค่อย คิดในเรื่องของการที่จะมีคู่ส่วนบางคนนั้นความรักอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับก็ถ้าเข้ามาก็เป็นรักที่ดีๆที่จะให้ความมั่นคงให้ความเติบโตในการพัฒนาที่จะเป็นคู่รักที่ดีได้ในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็มีความรักที่มีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับ แต่แม้คนหนึ่งจะมีการควบคุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามแต่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็มีการอ่อน ผ่อนตาม การควบคุมนั้นด้วยความสดชื่นด้วยความเต็มใจนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิด วันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ King of Swords ราชาถือดาบ แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบนะครับการงานของชาววันเสาร์นั้นก็ยังมีความมั่นคงมีความเติบโตก้าวหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับโดยการที่สามารถทำอะไรก็สำเร็จมี เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาในวันนี้นะครับที่เข้ามาให้จัดการให้แก้ไขด้วยตนเองนะครับซึ่งวันนี้ชาววันเสาร์นั้นอาจจะต้องใช้ความนิ่งความเฉียบขาดในการที่จะแก้ไขปัญหากับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานะครับก็สามารถที่จะจัดการกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับแต่ก็ต้องอาศัยความนิ่งพอสมควรนะครับอย่าใจร้อนวู่วามในการแก้ปัญหานะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีรายจ่ายที่ต้องให้คิดให้ตัดสินใจ ที่จะต้องจ่ายเช่นกันนะครับแต่ก็จะมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่ฟุ่มเฟือยไม่ว่าจะมีเงินรายได้ก็มามากมายก็ตามนะครับแต่ก็จะมีการรอบคอบในเรื่องของการ ใช้จ่ายเงินมีการวางระบบระเบียบให้เป็นไปอย่าง ถูกต้องที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักคนโสดวันนี้ก็จะมี อาจจะต้องคิดที่จะพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะครับในการที่จะเสาะแสวงหาความรักก็จะขอพักนิ่งไว้สักเล็กน้อยนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักก็จะดูนิ่งๆไม่ค่อยมีความหวานไม่มีความโรแมนติกนะครับก็ไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่ก็อาจจะทำให้เกิดดูน่าเบื่อๆขึ้นบ้างนะครับในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูจืดชืดนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ